วันนี้มาแปลกที่มา โอ้ฟ้ามืดแล้วนี่นะครับ โอเค Mahjong Ways 2นะครับ กับทุน 2,500 วันนี้เรามาคลิปแรกตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งได้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะท่านผู้ชม
嘿嘿，
ซูเปอร์คัพนะครับอ่ะ
一屁股。
เอาไป 1 โค้ดนะครับ โค้ดนี้ใครเร็วใครได้นะครับจำนวน 50 ท่านเท่านั้นนะครับกรอกก่อนได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ
还忙打么子来五十。
ค้างไว้อย่างนี้แล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะแจ้งข่าวกันไปในตัวด้วยนะครับ เอาเขา 10แล้วกัน ไม่เยอะเกินนะครับ อ่ะ ไปนะครับกรอกกันเลยนะครับ ความเร็วเป็นของปีศาจอย่างที่ว่าไว้นะจ๊ะ อ่ะ ใครได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามแจกให้มันหมดเร็วๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดตัวสปอนที่ 3 เราเร็วๆนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม เอาไป 50 โค้ดก่อนนะครับ แจ้งกันเลยนะครับว่าต่อจากคลิปนี้นะครับรัวมาเลยนะครับ 1 2 3 4 5 จะมีโค้ดอยู่ 3 คลิปนะครับ ไม่บอกว่าคลิปไหนบ้างนะ ก็ติดตามกันเอาเองแล้วกันนะครับ จะมีโค้ดขึ้นอย่างนี้นะครับ ในอีก 2 คลิปไม่รวมคลิปนี้นะครับ เพราะงั้นติดตามกันไว้นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ยังสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็แจกประกาศแจกหน้าแฟนเพจเหมือนเดิม แล้วก็มีแจกใน Telegram อีก โอ้โห ตอนนี้ทยอยแจกแบบว่าให้มันเยอะที่สุดเพื่อที่จะให้มัน รีบแจกรีบหมดนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับ เพราะงั้นก็รอกันไปนะครับ ใครที่รอลุ้นอยู่นะครับผม ผมจะมีโค้ดจากซูเปอร์คัพมาแจกรัวๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดตัวสปอนใหม่อีก 1 สปอนขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ครบทั้ง 3 สปอนพอนะครับ เราครบแล้วนะครับ ครบทั้ง 3 สปอนคือจบนะครับผม ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ อุ้ย 270 207 ไปต่อ Mahjong Ways 2นะครับ เอาจริงเนี่ย เอาลงแล้วได้แล้ว ได้ยัง ได้แล้วเนาะ โอเค น่าจะเต็มไปแล้วแหละนะครับ อ่ะ นี่โค้ดแรกนะครับ แจกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแจกอีกในคลิปต่อไปหรือคลิปต่อๆไปนะครับ อีก 5 คลิป อีก 4 คลิปในวันนี้นะครับ เราจะแจกกันอีก 2 โค้ดนะครับผม หมายถึงว่าโค้ดที่ใครกรอกเร็วเร็วแล้วได้เนี่ยนะครับ เราจะอีก 2 คลิปนะครับผม ส่วนอีตัวสุ่มเนี่ยเรายังสุ่มเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ อ่ะ ผมจะเล่นแบบช้าๆ เนิบๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
当我了马塞。
Mahjong Ways 1 Mahjong Ways 2นะครับ วันนี้บอกเลยว่า 1 ไม่แตกนะบอกงี้ เติมไปหายหมดนะครับ อันนี้ไม่ได้เติมแรกด้วย กิจกรรมน่าจะมีเรื่อยๆนะครับผม แต่ของซูเปอร์คัพเนี่ยโค้ดเยอะแล้วก็กำลังที่จะทยอยแจกให้มันหมดนะครับ เพราะงั้นท่านผู้ชมก็ติดตามช่องทางการแจกในทุกๆช่องทางเลยนะครับ YouTube อย่างวันนี้ผมเอาขึ้นหน้าคลิปนะครับผม แล้วก็หน้าแฟนเพจผมก็เอาสุ่มแล้วก็แจกด้วยนะครับ เพราะงั้นติดตามกันมั่วๆซั่วไปเลย มีกี่ช่องทางไปให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกกันเรื่อยๆนะครับ อุ้ยไอ้เหี้ยทำไปทำมามี 2,900 แล้วเนี่ย อันนี้คือไหลขึ้นนะครับ อันนี้คือขึ้นนะเนี่ย โอ้โห ได้เลย
东园一点红，
2,600 2,500 กลับมาคืนทุน โอเค ให้ไม่ได้อย่างนั้น ค้างไปด้วยล่าสุด เหลือจะเชื่อนะครับ กินทุนเราไปนิดนึงแล้วก็หมุนติ้วเลยท่านผู้ชมนะครับ โอ้ เหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้ประจำนะฮะ ไปต่อ ใครได้ใครกรอกทันนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะ ความเร็ว อยากเห็นว่าใครวะ มันจะเร็วขนาดนั้น คนดูคลิปนี่เป็นหมื่นใช่ไหม ใครมันจะคือ 50 คนแรก คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ แถมยังได้ลุ้นโค้ดสุ่มอีกนะ ถ้าได้ทั้งสองนี่ฮาเลยนะ คือจะดวงดีไปไหนนะครับ มา สวยนี่วายได้ ดีมาก มา อีกแล้วสินะ ผมว่ามันแปลกๆแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยไม่สนุกเลยว่ะ เพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันนะผู้ชม ให้มันได้แบบว่า
可以看到你的牌了哦。
เอาสัก 50 แล้วกันเนาะ 50 เยอะไป โอเค พอได้
快一点吧，我等的花都谢了。
ผมอยากหมุนเล่นเองอะ
二条。
ดูดิท่านผู้ชม โอ้ไม่แตกแล้วค้างด้วย เดี๋ยว เอาใหม่ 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 ตั้งสติก่อน คือมันจะเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะ ตอนนี้คือเล่นไม่ได้นะท่านผู้ชม ค้างไปเลยนะครับ เอามาแจกโค้ดก็พอมั้งถ้างั้นน่ะ เอางี้ไหม อะไรของมันวะ ดูดิ หมุนพังไปเลยท่านผู้ชม รอกันไปแล้วกันนะ ใครรอก็ได้ก็รอนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง มาแล้ว รออยู่นานเลย ไม่รู้ว่ายังไง
可以看到你的牌了。
ได้แล้วท่านผู้ชม โอ้ เหนื่อยนะเอาจริง ถ้าจะมาทำอย่างนี้นะครับ หมุนไปค้าง Mahjong Ways 2นะท่านผู้ชมก็ จริงๆผมเล่นบ่อยมากนะไอ้มาจองเวเนี่ย ถ้าในตระกูลมาจองเวนะครับผมก็เลือกมาจองเว2นี่แหละ ไม่ชอบมาจองเว1เท่าไหร่ภาพ อาจจะสู้มาจองเว2ไม่ได้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เมื่อกี้ก็ค้างไป1กลุ่ม เป็นยังไงล่ะ หมุนอยู่นั่นแหละ ตาจะเหลือกออกมาอยู่แล้ว นี่ไงกลับมาก็ดูดใหญ่เลยทีนี้ หายไปละ500อุ้ย เยอะมากสวยมาก เหลือ 1,800 ฟรีเกมไม่มี โอ้เมื่อกี้ scatter อยู่ข้างใต้ตัวหนึ่งทำไมไม่ขึ้นมาพร้อมๆกันให้มันครบ3ตัวไปเลยวะ เหลือ1,000เดียวเรียบร้อยผมบอกเลยว่าหายหมด จบ ไอ้เหี้ยไม่ได้ combo เลยพี่เกมยังไม่เข้านะครับ โอ้คลิปนี้มีอะไรมีโค้ดแค่นั้นนอกนั้นไม่มีอะไรเลย นี่ไง
东园一点红。
โอ้700สุดท้ายท่านผู้ชมน่าจะจบว่ะ ไม่มี combo เลยนะครับแล้วก็เป็นเติมเดียวนะครับไม่ใช่เติมเดียวเล่นมาจองเว1มาก่อนด้วย นะครับแล้วก็โอเค combo นี้ เป็น50นะ คือถ้าไม่มีอะไรขออภัยด้วยนะคือมันไม่มีก็คือไม่มีนะท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าวันนี้มาแจกโค้ดแล้วกันเอาเป็นว่า คลิปนี้มาแจ้งกันไว้ก่อนนะครับว่าคลิปต่อๆไปต่อจากคลิปนี้ในวันนี้นะครับจะมีโค้ดขึ้นอีก2โค้ดนะผมไม่รู้ว่าคลิปไหนนะติดตามกันไว้นะผู้ชมนะครับผม อุ้ย 1,400 ยังอยู่เว้ย ยังถูยังไถได้อยู่ เรียบ700สุดท้าย คืนมาได้ยังไงไม่รู้ แต่ว่าดีแล้วท่านผู้ชม ได้เห็นคอมโบใน นี่ไง เบ็ดร้อยไปเลยไป กลับมาได้ยังไงไม่รู้ แต่ดีแล้ว วู้ดู4ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม อยู่ข้างบน2นะครับ เห็นแต่หางไม่เห็นตัว ไม่ได้อะไรด้วยตอนนี้หมดแน่นอน วัดใจไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปท่านผู้ชม เมื่อกี้คอมโบเมื่อกี้ฟื้นมาหน่อยนึง สวย ควายมา เชื่อมไป ดี 1,000 10 ทีหมด หมดจริง โอ้โห อ่ะ โอเค ได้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  โอเค ไป
一点红。
เจอกันทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ ที่เราแบบมาแบบรีบๆร้อนๆนิดนึงนะ แจกโค้ดไปวันนี้ติดธุระนะครับ ก็มาคลิปแรกซะค่ำมืดเลยนะครับ อ่ะ ก็ใครได้โค้ดไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับ ผม แล้วก็อย่าลืมนะ ผมมีอีก2โค้ดที่จะแจกนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมกรอกกันแบบเนี้ยนะครับ อีก2โค้ดนะครับผมในคลิปนี่แหละ รอดูนะครับ คลิปต่อๆไปจะเป็นคลิปไหน เราติดตามได้นะ ส่วนคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน คือเล่นไปมันไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรจริงๆเว้ยนะ แต่อย่างน้อยๆในคลิปนี้มีโค้ดให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ ไป เจอกันครับ